Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาม่าวันจะพาครอบครัวมาทำแกงเขียวหวานเนื้อนะคะ มาดูกันค่ะว่าครัว คนไทยในอังกฤษจะทำแกงเขียวหวานได้อร่อยไหม กลับจากที่ทำงานเหนื่อยๆนึกอยากกินของไทยๆก็เลยสรรหามาทำค่ะ เราก็ได้ของจากตลาดมาเกือบครบค่ะ อย่างที่เห็นนะคะมาม่าวันจะปั่นพวกเฮิร์บเพิ่มหมายถึงว่ากระชายหัวหอม ตะไคร้แล้วก็หอมแดงเพิ่มเพราะว่า กลิ่นมันจะหอมมากกว่านะ แต่สำหรับใครที่ไม่หาไม่ได้ ก็ไม่จำเป็นต้องใส่เพิ่มเพราะน้ำพริกแกงเขียวหวานของเขาก็อร่อยอยู่แล้วค่ะ อย่างเพื่อนๆคนที่อยู่ต่างแดน ซึ่งไม่สามารถหาวัตถุดิบเหมือนที่มาม่าวันเอามาแกงเหมือนคนไทยเอามาแกงแล้วก็ใช้อย่างอื่นได้นะคะ แล้วแต่ถนัดแล้วแต่ชอบเลยค่ะ แกงวันนี้มาม่าวันจะใช้น้ำพริกสองช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่า มาม่าวันก็ชอบทานเผ็ดอยู่ จริงๆแล้วแกงเขียวหวานเนี่ยทุกครั้งถ้าถ้าทำแกงเขียวหวาน ก็จะทานกับขนมจีนแต่วันนี้ขนมจีนหมดค่ะเส้นหมด ทานกับข้าวค่ะ เวลาเราคั่วไอ้กะทิแล้วก็คั่วเครื่องที่กระชายหัวหอมกระเทียมพริกไทย มันหอมกรุ่นอบอุ่นไปทั่วบ้านเลยค่ะ <laughs> เวลาเราแกงครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถทานได้หลายวันอยู่ วันนี้ทานกับข้าวอีกสองสามวันเจอขนมเส้นขนมจีนเนี่ยจะทานกับขนมจีนเนาะ แกงเขียวหวานเนี่ยเราจะใส่ใบโหระพาเยอะๆถึงจะอร่อยเนาะ แต่วันนี้มีไม่เยอะมีน้อยนึงก็โอเค แค่ได้กลิ่น <laughs> เพื่อนๆคะ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับมาม่าวันด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากๆค่ะที่รับชม ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ฝากคอมเมนต์มาไว้ข้างใต้ ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ช่วย เป็นกำลังใจให้กับมาม่าวัน เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เตรียมจานเตรียมข้าวสวยร้อนๆมา ใครจะกินขนมจีนก็เตรียมมาค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะเพื่อนๆทุกคน ที่ แวะเข้ามาชมนะคะ